เมื่อวานเผลอกินหวานเยอะเกิน วันนี้เราจะแก้ตัวยังไงได้บ้าง ข้อที่หนึ่งครับหลังตื่นนอนให้ดื่มน้ำ สองถึงสาม แก้วทันที เพราะเป็นการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับและเป็นการกระตุ้นให้ไตเนี่ยขับส่วนเกินออก อันที่สองให้ทานผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะจะช่วยเพิ่มการดูดซึมน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงยังช่วยเพิ่มการขับถ่ายให้ดีอีกด้วย อันที่สามครับเติมโปรไบโอติกอย่าลืมนะครับของหวานที่เรากินเยอะๆเนี่ยมันเป็นพิษภัยต่อจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราแปรปรวนได้ครับดังนั้นเราต้องเติมโปรไบโอติกเข้าไปด้วย ข้อที่สี่ครับเราต้องงดของหวานโดยที่ไม่เติมของหวานให้กับร่างกายเราอีกในวันรุ่งขึ้น เพราะร่างกายเราจะได้เอาน้ำตาลที่เมื่อวานที่เรากินเยอะๆเนี่ยเอาไปใช้เป็นพลังงานให้หมดนั่นเองครับโดยที่ไม่ต้องเก็บสะสมในร่างกาย รวมถึงนะครับแนะนำให้คอยออกกำลังกาย และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับเติมไขมันดี แนะนำเลยครับน้ำมันปลาน้ำมันมะกอก พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายครับ